สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง m s a Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้นะครับอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะดูราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป 2 รุ่นเลยนะครับที่ผมจะนำราคามาเปรียบเทียบนะครับให้กับท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็คือจะเป็น iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับซึ่งก็จะมีตัวเครื่องนะครับมาแกะกล่องให้ได้ดูกันนิดหน่อย แล้วก็จะไปดูในเรื่องของราคานะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตว่าถ้าเราจะซื้อ iPhone 12 Pro Max หรือว่า 11 Pro Max นะครับในเดือนเมษายนปี 2023 แบบนี้ทั้ง 2 รุ่นมีขายที่ไหนแล้วก็ราคาล่าสุดลดเหลือเท่าไหร่ บอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นตัวกล่องของ iPhone 12 Pro Max นะครับรุ่นนี้มีขนาดหน้าจอเท่ากันกับ 13 Pro Max แล้วก็ 14 Pro Max นะครับก็คือประมาณ 6.7 นิ้ว จะใหญ่กว่า 11 Pro Max อยู่นิดหน่อยนะครับว่ากันตามตรง iPhone 12 Pro Max เป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าซื้อนะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่มีการผลิตแล้วแล้วก็หาซื้อได้ยากมากๆนะครับนี่นะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับก็จะเจอตัวเครื่องวางอยู่ด้านหน้าแบบนี้ สีนี้เป็นสีทองนะครับที่ผมเลือกมาเป็นตัวอย่างให้ดูในคลิปนี้นี่นะครับดีไซน์สวยงามมากๆนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่ต่างจาก iPhone 13 Pro Max แล้วก็ 14 Pro Max นะครับในเรื่องของการใช้งานได้ดีมาก แล้วก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ปัจจุบันผมก็ยังใช้เป็นเครื่องสำรองอยู่เลยนะครับนี่นะครับเป็นตัวเครื่องของเขามีความสวยงาม กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับถ้าเราซื้อวันนี้ก็จะได้เป็นกล่องบางอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับมีคู่มือในการใช้งานนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C to Lightning ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับด้านล่างมีลำโพงอยู่ 2 ฝั่ง ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับสำหรับด้านขอบของ 12 Pro Max จะเป็นสีทองแบบเงาๆเลยนะครับเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆ ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับอยู่ด้านบนรวมไปถึงก็ยังมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นในส่วนของที่ใส่ซิมการ์ดจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมด ด้านบนของตัวเครื่องไม่มีปุ่มอะไรนะครับฝั่งนี้มีเฉพาะปุ่มเปิดปิดเครื่องเท่านั้น นี่เป็นด้านหลังของเขานะครับ iPhone 12 Pro Max ให้กล้องมา 3 ตัวนะครับมาพร้อมกับแฟลช LED ตรงกลางมีโลโก้ของ Apple นะครับนี่นะครับเมื่อสะท้อนแสงก็จะมีความสวยงามนะครับแต่ว่าโลโก้ของ Apple ถ้าไม่สะท้อนแสงจริงๆก็มองไม่เห็นนะครับนี่นะครับเป็น iPhone 12 Pro Max เมื่อเปิดเครื่องใช้งานต่างๆนะครับรุ่นนี้ใช้งานได้ดีอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกไปว่าแทบจะไม่ต่างจาก iPhone 13 Pro Max แล้วก็ 14 Pro Max นะครับจะมีรายละเอียดบางอย่างเท่านั้นที่จะสู้ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนั้นไม่ได้นะครับส่วน iPhone 11 Pro Max นะครับปัจจุบันก็ยังพอหาซื้อกันได้บ้างนะครับแต่ว่าจะเป็น เครื่องไทยนะครับในส่วนของเครื่องศูนย์นั้นก็อาจจะยังพอมีแต่หาซื้อได้ยากมากๆแล้วก็ดีไซน์ใหม่ปัจจุบันจะเป็นกล่องบางนะครับเครื่องที่ผมเลือกนำมาให้ดูนี้เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยแล้วก็เป็นล็อตเก่านะครับกล่องก็จะหนาอุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะให้มาทั้งหัวชาร์จสายชาร์จแล้วก็หูฟังนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างเครื่องในส่วนของการใช้งานต่างๆก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับแต่อาจจะสู้ทางด้าน 12 Pro Max ไม่ได้แล้วในเรื่องของการอัปเดต iOS ด้วยนะครับน่าจะได้ไปต่ออีก 1-2 iOS เท่านั้นสำหรับ iPhone รุ่นนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแกะกล่องให้ได้ดูตัวเครื่องกันทั้ง iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับท่านชอบรุ่นไหนเดี๋ยวมาดูในเรื่องของราคากันนะครับเปรียบเทียบได้เลยว่าราคาปัจจุบันลดเหลือเท่าไหร่เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 12 เมษายน ปี 2023 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max นำมาให้ดูกัน 2 ร้านนะครับร้านแรกเป็นเครื่องแท้ก็คือเป็นของแท้แต่ว่าเป็นประกันร้านจากราคาปกติ 19,900 นะครับร้านนี้ลดราคาเหลือ 17,000 บาทมีให้เลือก 2 ความจุนะครับ 64 แล้วก็ 256 กิกะไบต์สำหรับสีมี 4 สีนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากร้านให้ อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับ เป็นความจุ 64 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นโมเดล TH นะครับ หรือว่าเป็นโมเดลไทย มีประกันจากร้านให้ 1 ปี จากราคาปกติ 19,900 ก็ลดราคาให้เหลือ 16,669 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ เราก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ส่วน iPhone 12 Pro Max ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ถ้ามีแล้วก็น่าสนใจก็จะเป็น iPhone 12 Pro นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 49,000 บาทสำหรับความจุ 256 กิกะไบต์มีให้เลือก 4 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนกันได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ 12 Pro นะครับ จากทางด้านแอป Lazada ท่านชอบของร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ส่วนราคาจาก Shopee นะครับ iPhone 11 Pro Max เครื่องไทยโมเดล TH นะครับ ตัวเครื่องเป็นมือ 1 ซื้อร้านนี้มีเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจกแถมให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 17,990 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ 19,500 มีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือจะเป็นสีทองแล้วก็สีเขียวนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 12 Pro ขายอยู่ที่ 49,000 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีเงินแล้วก็สีทอง ความจุมีแค่ 256 GB เท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ ชอบร้านไหนนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูรีวิวก่อนซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ปัจจุบันจะมีเหลือเฉพาะ iPhone 12 Pro Max เท่านั้น iPhone 11 Pro Max ซื้อพร้อมโปรไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อปัจจุบันก็จะต้องซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ราคาก็เป็นอย่างที่ผมนำมาให้ดูนะครับ ถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรก็จะได้เป็น iPhone 12 Pro Max หรือว่า 12 Pro เท่านั้นสำหรับค่ายที่ยังมีขาย iPhone 12 Pro Max นะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H มีขาย 3 ความจุนะครับ 128 256 แล้วก็ 512 GB ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 128 GB ขายอยู่ที่ 39,900 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ที่ราคา 26,200 ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ แบบแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ราคา 26,200 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 29,200 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตทั้ง 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ให้มาทั้งหมด 1,200 นาทีนะครับโทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง โปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 27,200 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 29,200 สัญญา 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 900 นาทีโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 29,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดนะครับในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 30,700 สัญญา 12 เดือนอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 700 นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อได้ราคาพิเศษ 31,800 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ 50 กิก ส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด 300 นาที นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 Pro Max จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย AIS นะครับ ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 128 กิกขายอยู่ที่ 36,900 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 24,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 27,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 28,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่อง iPhone 2 รุ่นให้ได้ดูกันนะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับพร้อมด้วยราคานะครับเป็นราคาล่าสุดในเดือนเมษายนที่ผมได้นำมาให้ท่านได้เปรียบเทียบกันนะครับท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษ สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าจะซื้อพร้อมโปรก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่นเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ